ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอวานอนนะคะนนนี่นนนิชายาธิสารนะคะ มาจากอำเภอโคกศรีสุพรรณค่ะ
ไอ้ครับ ครับพี่น้องครับ
โคกศรีสุพรรณ
อีกคลิปหนึ่งนะครับมีศิลปิน
เมื่อนี้
มาออดิชั่นนะครับ
สีมาอย่างอ้อ
มาออดิชั่น
ผมมาออดิชั่น <laughs> พี่น้องครับทุกเวทีที่หมอลำเพชรลำเพลินไปทำการแสดงนะครับจะเปิดโอกาสให้กับศิลปินบ่ว่าสิเป็นนะครับหลายคนหลายท่านที่อยากตามหาความฝันอยากเป็นศิลปินอยากอยู่กับเพชรลำเพลินหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานน้ำเพชรลำเพลินนะครับก็เปิดโอกาสให้ผู้ใดมีความสามารถนะครับที่จะขึ้นมาร้องเพลงก่อนทำการแสดงนะครับวันนี้น้องนนนี่เนาะ จะมาในเพลง
คนบาปที่ฮักอายค่ะ
คนบาปที่ฮักอายอาจารย์จวดละบัดนีเฮา นะครับลูกหลานชาวโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครพี่น้องเฮานี่แหละนะครับฉะนั้นละกะฝากพี่น้องพิจารณาเด้อเมื่อนี้ทีมงานพ่อแม่น นะครับพี่ลมผัดไทย <laughs> ตัวแทนส่งเข้าประกวดเอาจัดให้นะครับเมื่อนี้ถือว่าเป็นโอกาสของทุกคนนะครับหักแพ่งกันดีกว่าสร้างกันครับ
พี่น้องครับน้องนนนี่นะครับเดี๋ยว อ่ะรออาจารย์ดนตรีสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าครับ อ่ารอฟังซุ่มเสียงพี่น้องครับหน้าตาก็โอเคนะส่วนทางก็ใช้ได้นะครับ รอรอ
เอาพี่น้องครับแต่ถือว่าพี่น้องที่อยู่ภายนอกครับในตอนนี้ยังมาถึงเวลาทำการแสดงเออหลังจากจบนี้แล้วครับสิกลับเรียนเชิญคณะกรรมการท่านเจ้าภาพนะครับ นะครับขึ้นก้าวเปิดงาน นะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับนะครับทกลรัตน์ แก้วไพฑูรย์ นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮานี่แหละครับคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับที่ไว้วางใจพี่น้องทุกหลังคาเรือนเด้อพี่น้องชาวบนแพง นะครับ
ขอเสียงคนบาปที่ฮักอายนะจ้า มีบ่น้อ
น้องนนนี่ครับลูกหลานชาวสกลนครพี่น้อง
อายมีเจ้าของแต่น้องก็หาคือ เก่า แม่นไผสิเว้าว่ามันบาปยากแน่อยู่เด้ ลงหักแฟนเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจคอยเพ โตบาปเป็นจังใดเด้แต่น้องโอเค บาปก็หักอาย ลาแล้วหัวใจมักอายแล้ว น้องขอลอดปองแปว แม่นกำต้องน้องกะยา แม่นอายมีพันยา กะมาหา น้องได้ บ่ตีอายดอกแน่นอน ลานทั้งหัวใจอยากเอาคอนถามเมียพี่ให้ถึงตาย แต่สิเหตุจังได้ เฮาเป็นผู้มาลุน ได้แค่ส่วนก็พอแล้ว ลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันนะจ๊ะ
คน ที่ฮักอ้าย นะครับน้องบันนี่ ว่า ศิลปินลูกหลาน กองศรีสุพรรณสกลนครบ้านเฮาพี่น้องครับ
จะสร้างมันแล้วไอ้เซลกับบ่สนดอกฉันที่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจ บ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวบาปได้จังได้ แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแหงบ่ได้แสดงเห็นให้เป็นน้อยบ่ว่า คันแม่นอายกล้าปากเมียมาเฟียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองอายมีเจ้าของแต่น้องก็ฮักเบิดใจ เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาสาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาสาเด้อคุณพี่แห่งแต่ดีแต่อีน้องของข้าเป็นชายคันเป็นอายเริ่มอยู่กับนางอยากกินหยังอันแนวความพักให้พี่ใจเต็มร้อยบ่ได้ได้ฝากท้องดอกพี่ท้องดีน้องเด้อให้พี่ชาย ย้อนหักอายหลายบาปตายก็สร้างพอนา ไปแย่งเขามาเฮ็ดกับเมียสาวซาดีขอใส่สาดแทนข้าแนวคนบ่ดีแต่ว่าซาดีขอเป็นสุขในครั้งใจอายในบ้านเบาใจปากคอยคือเจ้าแม่ น้องคนน้องแพ้ปากแต่อย่ามาเว้าเพื่อนได้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืนมันก็คงคืนชีวิตของน้องแล้วนะ ป้าตาตาเมียของอายป้าตาตาเมียของอายทั้งหัวใจน้องที่เป็นคนเบิ่งอย่าเป็นความผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ก็ ผู้นี้ผู้นี้บ่ดีแท้บ่าวพี่ชายให้ว่าใส่ว่าฉันเป็นคนบาปจงบ่ทราบปากกะโตฉันดอกฉันขอบอกมามันใกล้ๆบากก็มีหัวใจอยู่เด้อายน้องนี่มากลายหัวใจ บ้านเอ่ย
มามาออดิชั่นแบบ แม่นครับ มามา เอาพี่น้องครับโอ้
ขอบคุณค่ะ
เสียงสดๆพี่น้องครับ
โอ้เสียงบ่ธรรมดา
เป็นกำลังแรงใจนะครับ
เทื่อแรกครับครั้งแรกที่เห็นลูกสาวนะครับน้องนนนี่นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เอาพี่น้องถือว่า พิจารณาเนาะนะครับซุ่มเสียงกับว่าธรรมดามื้อนี้มา ขึ้นถือว่าออดิชั่นบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินเอาฝากนี่ล่ะบอกกับพี่กับน้องจักน้อยนะครับ
ค่ะหนูกะมีผลงานเพลงนะคะขออนุญาตฝากผลงานเพลงไออำนวยอวยเดอร์นะคะฝาก พี่น้องเข้าไปกดฟังกดไลค์กดแชร์ให้ในอยเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
นึกว่าใครใครดี <laughs> บัตรได้แท้
เอานะครับอ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณน้องนนนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่น้องนะครับแต่ถือว่านี่คือโอกาสของทุกคนนะครับสิ่งที่ดีนะครับไม่มีอะไรนอกจากคำว่าโอกาส เอาพี่น้องครับก็คงจะได้เวลาเดี๋ยวสิมอบหน้าที่ให้ครับ ท่านดีเจหรือพิธีกรนุ่มรูปหล่อจากเมืองลอยเกินบอกกับพี่กับน้องเชิญคณะกรรมการขึ้นเข้าเปิดงานในตอนนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านสังจวดครับท่านผู้อำนวยการผู้ผู้บริหาร <laughs> โอ้ขอให้พี่น้องนะครับไปผู้อำนวยการแล้วครับ อ้าวขอบคุณครับพี่น้องท่านพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับเดินทางมาถึงแล้วครับจับจองข้อหาหมองนางครับอีกบ่นานเกินร้อยกับลูกหลานทีมงานหมอลำยอดเด็ดถึงลำเพลินทำการแสดงอย่างเต็มรูปแบบแน่นอนครับช่วงนี้ประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะกรรมการนะครับเรียนเชิญนะครับด้านหลังเวที standby เพื่อจะได้ขึ้นเปิด งานเพื่อให้ลูกหลานได้ทำการแสดงอย่างเต็มรูปแบบครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาทำการแสดงแล้วนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการด้านหลังเวทีเลยนะครับ เดี๋ยวครับ ขึ้นเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับช่วงนี้คณะกรรมการก็เดินทางมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเสียงปรบมือต้อนรับคณะกรรมการผู้จัดงานครับ กี่ที เชิญครับเปิดแล้วอ่ะ โอเค มันติดพันพ่อเขา เอาพี่น้องครับ มอบหน้าที่ให้ท่านกรรมการเพื่อน
กราบ นมัสการพระคุณเจ้านะครับที่เคารพอย่างสูงทุกรูปนะครับเอาเรียน ท่าน
อ่ะรอการแสดงอย่างเต็มรูปแบบ
ดอกจันลงมา